เอาตรงนี้เลยครับ ครับ ครับ ก็เออก็ต้องสวัสดีพี่น้องนะครับ พี่น้องเอ้ย โอ้เสียงดังจริงๆนี่ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่าไม่เคยพูดแล้วมีคนฟังเยอะขนาดนี้ แต่จริงๆแล้วความตื่นเต้นในวันนี้เนี่ยมันไม่ตื่นเต้นเท่ากับวันที่เก้า ที่ได้เป็นหนึ่งในมวลมหาประชาชนนับล้านล้านคน ใช่ไหมครับ คือจริงๆที่ขึ้นมาวันนี้เนี่ยนะครับที่ผมพูดเนี่ยอาจจะไม่มีสาระอะไรมากเพราะพูดอภิปรายท่านอื่นเนี่ยมีสาระเยอะแล้ว พี่ปองก็เลยบอกว่าไม่เน้นสาระเน้นสะใจ งั้นเดี๋ยวจัดไป นะครับก็จริงๆวันนี้ก็ เราเออผมคงจะไม่พูดเรื่องประเด็นการเมืองแต่เราจะพูดเรื่องประเด็นนายกนะ อันนี้เป็นขวัญใจของผม นะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยก็เล่น Facebook นะครับเราก็จะเล่นเรื่องพูดเรื่องไปเที่ยวกินข้าวแต่พอมีนายกปุ๊บเปลี่ยนประเด็นเลยเล่นอีนี่คนเดียว อืม คืออาชีพผมก็โอเคนะครับก็แสดงบ้างกำกับบ้างแต่อาชีพหลักๆก็ทำโฆษณาก็ขีดขีดเขียนเขียน นะครับ คือ อยากจะฝากบอกคุณยิ่งลักษณ์ คุณยิ่งลักษณ์ คุณทำให้อาชีพผมเนี่ยค่อนข้างจะตีบตันเป็นบางเวลา เพราะว่า คือคำด่าในพจนานุกรมเนี่ยกูใช้หมดแล้ว จนบางครั้งเพื่อนต้องมาถามหายหน้าจาก เฟซบุ๊ก ไปประมาณสองอาทิตย์พี่มะม่วงหายไปไหนคะ เออกูขอไปสมาร์ทคำในศัพท์ในพจนานุกรมก่อนจะเอามาใช้ด่ามัน อันนี้ก็จะพูดพอดีวันนี้เนี่ยก็มีกลอนมาฝากนะครับก็คือจริงๆแล้วเหตุมันเกิดหลังจากในวันที่สิบ คือหลังจากวันที่เก้าเนี่ยไปเดิน ก็ไปเดินร่วมขบวนมหาประชาชนนะครับขบวนผมนี่สนุกมากเพราะจะมีแตรวงด้วย เถิดเทิงเข้าไปตั้งแต่อารีเนี่ยเข้าไปถึงหน้าทำเนียบเลย นะครับพอกลับบ้าน วันนั้นก็สลบเหมือด อ่ะจะบอกก่อนว่าไอ้ตอนที่ไปตอนที่เราเดินขบวนไปเนี่ยก็มีข่าวว่านายกพูดตอนเช้าๆว่ายุบสภาเออเราก็เออมันยุบสักที พอตอนบ่ายๆ ก็มีข่าวว่าพระราชกฤษฎีกาที่ยังไม่ไปถึงในหลวงอ้าวอีนี่มึงจะเอายังไงกับกู ก็ช่างหัวมันยุบไม่ยุบกูไม่สนเพราะกูจะไปอยู่แล้วเออ พอตอนเช้ากลับบ้านสลบเหมือดตอนเช้าตื่นขึ้นมาอ้าว มันยุบมันยุบจริงๆมึงยุบช้าไปหรือเปล่า ก็เลย ก็เลยเปิดคอมพิวเตอร์ นะครับตอนแรกก็ว่าจะเขียนด่ามันสักสองประโยคเขียนไปเขียนมาเป็นกรแปดสี่บทเลย อืม <laughs> มันเพลินมือมันพาไปนะครับก็เลยพยายามอ่ะ รวบรวมคำที่เคยด่ามันไว้มาไว้ให้นางคนเดียว อีหน้าโง่อีโกหกอีตอแหล อีแย่เม็ดอีเห็ดสดอีปากหอย อีสัตว์หมาอีหน้าบานอีสำออย อีห้าร้อยอีหอยเหม็นอีเห็นหมี อีสันดานมึงยังกล้ามาโกหก พกคำพูดมาตะแบงแถลงไข ทำพูดดียุบสภาอ้างประชาธิปไตย หวังคงไว้อำนาจรัฐรักษาการ อีหน้าด้านมึงรีบใส่หัวไปเถิด ไปผุดเกิดในขุมนรกไหนก็ไป พูดความเท็จเลิกเสียทีอีจันไร พวกกูไม่เชื่อมึงแล้วอีดอกทอง อียิ่งลักษณ์เตือนมึงแล้วให้โอกาส วิกฤตชาติมึงหยุดได้ถ้าไปเสีย ถ้าฝืนดื้อยังยื้ออยู่อีปูเฮีย อย่าเสียใจถ้ามึงตายในคุกดิน โอเคนะครับ ครับงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับกำนัน
ค่ะกำนันใช่
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่มะม่วงค่ะ พี่มะม่วงนี่แหละค่ะเป็นคนแรกที่เราได้ยินพี่มะม่วงเขียนใน Facebook ว่าปีแสบหูค่ะ